ดวงชะตาชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ประจำเดือนกันยายน 2515 มาดูเรื่องของการงานกันนะคะ ไพ่การงานของคุณไพ่ใบแรก 8 เหรียญค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คนราศีพิจิกจะมีความโดดเด่นในด้านของงานวิชาการ งานที่ปรึกษา หรือด้านของ การเชี่ยวชาญทางทักษะต่างๆนะคะ แม้แต่เรื่องของศิลปินศิลปะบันเทิง อันนี้มีความโดดเด่นนะคะ คนที่ทำงานมาในช่วงนี้นะคะ บางทีอาจจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ เพื่อที่จะนำมาพัฒนา แล้วก็ต่อยอดทางธุรกิจของคุณ หากคุณมีปัญหานะคะ ชาวราศีพิจิกจะมีผู้ใหญ่นะคะให้คำปรึกษา แต่ตัวของคุณเองเป็นคนที่วางแผนแล้วก็คาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าไว้ได้ดีนะคะ เพราะงั้นเนี่ยปัญหาต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้คุณจะมีทางออกมีการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ใบที่2ค่ะไพ่เด็กถือถ้วย ใครที่สมัครงานไว้จะมีโอกาสได้งานแบบไม่คาดฝัน เพื่อนฝูงอาจจะแนะนำงานใหม่ๆมาให้ทำให้เจ้าตาก็เริ่มอยากจะทดลองทำนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ได้รับงานใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ เป็นช่วงที่จะต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังเอ็นดู การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ไพ่ใบต่อมาไพ่9ถ้วย ท่านใดที่ คิดจะทำธุรกิจกับเพื่อนฝูงนะคะ ธุรกิจนั้นถ้าหากเป็นธุรกิจที่ตัวเองเคยทำมาก่อน อาจจะสามารถที่จะลงทุนกันได้ค่ะ ก็คงจะต้องดูเรื่องของงบประมาณเรื่องค่าใช้จ่ายไว้ดีๆ แต่ถ้าหากคิดจะลงทุนอะไรใหม่ๆ ก็ ลองศึกษาดูข้อมูล ถ้าหากรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ในสิ่งที่ตัวเองชอบก็ชะลอการลงทุนนั้นไปก่อนได้นะคะ และก็เรื่องของ หน้าที่การงานบางทีหากอยู่ในสถานะของหัวหน้างาน หรือ การมีบริวารมีทีมงานในช่วงนี้ทีมงานอาจจะทำอะไรผิดพลาด หรือบางคนอาจจะเริ่มเบื่อเบื่องาน อาจจะทำงานไม่ถูกใจคุณ หรือเขาอาจจะ ลาออกเองเนี่ยค่ะ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้คนที่ขยัน คนที่ เชื่อฟังนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะร่วมทำงานได้อย่างมีความสุขด้วยกันค่ะสำหรับเรื่องการเงินค่ะ ไพ่ใบแรก4ดาบนะคะ จะต้องระวังเรื่องของการให้หยิบยืมเงินไปแล้วไม่ได้คืน แล้วทำให้เกิดปัญหามีข้อร้องเรียน มีข้อพิพาทกัน และประการต่อมาก็เป็นเรื่องของถ้าไม่หยิบยืมเงินก็เป็นเรื่องของไปค้ำประกันนะคะ แล้วตัวเองก็ต้องมารับผิดชอบแบกรับปัญหาภาระหนี้สินคนอื่น ใบที่2 8ถ้วย คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องนำเงินเก่าออกมาใช้ บางคนจะต้องขยับขยายนะคะ หรือทำธุรกิจเพิ่มเติมลงทุนเพิ่มเติม8ถ้วยนี่ก็มีโชคลาภไม่คาดฝันนะคะ โชคลาภนี้จะได้จาก การเดินทาง อาจจะได้จากทะเบียนรถนะคะ หรือบางทีการเดินทางไปไหว้พระทำบุญ อาจจะมีคนให้ช่วยซื้อสลากอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้โชคลาภตรงนั้นนะคะ ใบต่อมาอัศวินดาบ หากคุณคิดจะทำธุรกรรมทางการเงินในด้านของการขอยื่นกู้นะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้ในด้านของการหาเงินมาเพื่อที่จะ ให้บัญชีดูน่าเชื่อถือ เพราะช่วงนี้อาจจะ มีเรื่องของเอกสารหรือเรื่องของภาษีอะไรต่างๆทำให้ตัวคุณเองอาจจะยังไม่พร้อมหรือการยื่นกู้ไปก็ยังสะดุดติดขัดยังก็อาจจะหารายได้อื่นนะคะทำทั้งงานประจำและอาชีพเสริมเพื่อที่ให้ ระบบการเงินหมุนเวียนดีเพื่อที่จะยื่นกู้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณาค่ะ ความรักของคนโสดใบแรก3ถ้วย เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกค่ะ เวลามีคนมาชอบเนี่ยคุณก็รู้สึก จะดีกับเขามองว่าเป็นคนดีตลอดนะคะ หรือจะได้รับการแนะนำนะคะ ให้รู้จักในด้านของเพื่อนฝูงสังคมหรืองานเลี้ยงงานสังสรรค์แต่ก็ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากนักนะคะ เพราะใบที่2อัศวินเหรียญค่ะ คือคุณเป็นคนสนุก แต่คุณอาจจะไปเจอคนที่มีแต่เรื่อง หรือความสัมพันธ์ก็ไม่ได้คืบหน้า หรือคุณอาจจะมองว่าเอ๊ะเขาชอบเราหรือเปล่า เหมือนบางทีก็ชอบ หรือบางทีก็นิ่งหายไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องระวังไปเจอคนที่ ลืมสิ่งเก่าๆไม่ได้ หรือยังจมปักกับ อดีตที่ผ่านมาก็ทำให้อุดมคติไม่ค่อยตรงกัน หรือคุณอาจจะคิดไปคนเดียวว่ามีความสุขแต่เอาไปมาเนี่ย พอคุณรู้ว่าให้มันความสัมพันธ์มันไม่ค่อยคืบหน้าเนี่ยใบที่3คือ8ดาบ คนโสดเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า มันรู้สึกอึดอัด รู้สึก ไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือรู้สึกว่า ทำไมเราจะต้องไปเอาใจคนอื่นมากไปในขณะที่บางทีเอาใจมากทุ่มเทมากแต่ ก็ไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรเพราะงั้นเนี่ย คนโสดมุ่งทำมาหากินดีกว่า หรือพบปะแบบเพื่อนฝูงนะคะ สนุกสนานกับเพื่อนฝูงจะดีกว่าค่ะ คนมีคู่ใบแรกอัศวินถ้วย อันนี้ก็ ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือบางคนที่ คบหาดูใจกันมา ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสมั่นหมายสู่ขอแต่งงานกัน ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ใบที่2นะคะ ไพ่พระฤาษีในสถานะของคนมีคู่ที่เป็นครอบครัวกัน บางทีก็ต้อง น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก บางทีอาจจะเป็นเรื่องของ ภารกิจหน้าที่การงานแต่ละคนนะคะ เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ดูแลใจใส่ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าตัวคุณหรือแฟนเนี่ยอาจจะทำงานหนัก แล้วก็ อารมณ์อาจจะมา หงุดหงิดใส่นะคะก็ต้องใช้ความขันตินะคะ ใช้ความอดทนเป็นที่ตั้งนะคะ ใบต่อมาใบที่3ราชินีเหรียญ ก็ยังอยู่ในสถานภาพที่ มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ราชินีเหรียญเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงว่าคุณอาจจะ เครียดหรือกังวลใจกับบุตรบริวารหรือคนในครอบครัวมาก หรือกลายเป็นคนไปจู้จี้จุกจิกกับเขามากอย่างเงี้ยค่ะ เพราะงั้นเนี่ยก็คงจะแบบ อยู่กันคนละมุมหรือก็ยืดหยุ่นกันนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวในช่วงนี้ ก็จะมีข่าวดีในด้านของลูกหลานไปสร้างชื่อเสียงนะคะ หรือคนที่ ลูกหลานไปแข่งขันอะไรก็ ได้ชัยชนะกลับมาก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ The Moon เรื่องของสภาพจิตใจนะคิดมากบางทีก็นอนไม่หลับอันนี้จะทำให้กระทบกระเทือนต่อร่างกายนะคะบางทีอ่อนเพลียได้ง่ายเพราะไปคิดเยอะงั้นต้องปล่อยวางนั่งสวดมนต์ทำสมาธิหรือบางที เกณฑ์การเดินทางไกลในด้านของเดินทางทำบุญไปทัวร์ไหว้พระนะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอโชคขอลาภขอพรแล้วก็เรื่องเกิดความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะคะใบที่2 Justice ถ้าหากมีเรื่องอะไรอึดอัดคับข้องใจบางอย่างเนี่ย Justice เขาก็เลยเตือนว่าค่อยๆคุยค่อยๆแก้ไขเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะแต่ถ้าในด้านของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระวังดินฟ้าอากาศแปรปรวน หรือระวังเรื่องของโรคระบาดที่เป็นอยู่ในขณะนี้แล้วอาจจะมีโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่เข้ามาอีกถ้าหากรู้สึกผิดปกติไปก็ จะต้องรีบไปพบแพทย์นะคะไพ่ใบที่3ไพ่6ดาบเป็นไพ่ทำนายความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกความคิดของคนราศีพิจิกในช่วงนี้ว่า สิ่งใดที่คุณทำมาแล้วณช่วงนี้ คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจไปอีกสักระยะหนึ่ง สิ่งต่างๆจะเริ่มปรากฏ ให้เห็น ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนงานไม่ว่าคุณจะทำงานที่เดิม หรือคุณจะทำอะไรใหม่ๆความอดทนอดกลั้นและความทุ่มเทอย่างจริงใจ ปัญหาอุปสรรคต่างๆคุณจะสามารถแก้ไขได้และคุณจะประสบความสำเร็จ และคุณจะมีโชคในด้านของการทำงานเข้ามาอีกเรื่อยๆค่ะคลิปนี้ชาวราศีพิจิกก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามโชคชะตาMoonmakerเชื่อเถอะค่ะใจคุณเท่านั้นเป็นผู้ลิขิต ขอบคุณนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ